สำหรับคนขี้เหงาหลายๆคนทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะตอนนี้มิจฉาชีพมันมารูปแบบแปลกๆแล้ว
ครับ ครับ
อย่างกรณีนี้เป็นด็อกเตอร์อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะคุณผู้ชมฮะคือวันดีคืนดีมีผู้หญิงหน้าตาดีอ่ะ
อ่า
ทักแชทเข้ามา
ไม่รู้เป็นตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
โอ้ไม่รู้อาจจะเป็นตัวปลอมเนี่ยผมว่านะพวกมิจฉาชีพมันชอบทำแบบนี้มันใช้ผู้หญิงหน้าตาดีทักแชทเข้ามาคุยกันเสร็จสรรพปั๊บเปิดกล้องสิเปิดกล้องแล้วก็แบบยั่วยวนอ่ะช่วยตัวเองให้ดูหน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่น
เออ อ่า
ซึ่งเจ้าตัวไม่รู้ว่าทุกอย่างถูกอัดคลิปไว้
แรกนะ ต่อมน้อยแปลว่าที่อุดร
ครับ
พอถูกอัดคลิปแบบนี้
ผมได้กลับ
แบล็คเมลฮะ
มันเปิดมาที่ว่าโทรปุ๊บเนาะเรา
ใช่
50,000 จ่ายมาซะดีๆ
กดปั๊บเราไม่รู้ว่ามันวิดีโอคอล
โอ
นี่แห้ละเป็นเรื่องที่เอามาเตือนกันสำหรับคนขี้เหงาหลายๆคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวด็อกเตอร์ท่านนี้อายุ 44 ปีนะครับเป็นคนอุดรนำเอกสารเข้ามาร้องเรียนและแจ้งเตือนภัยทุกคน
พี่ทำงานที่ไหน แรกนะ
คือเสียรู้ตกเป็นเหยื่อแก๊ง
ต่อมน้อยแปลว่าที่อุดร คำตอบสั้นๆผมได้กลับ
มิจฉาชีพที่ชอบอัดคลิปแบล็คเมลฮะ
มันเปิดมาที่ว่าโทรปุ๊บเนาะเรากดปั๊บเราไม่รู้ว่ามันวิดีโอคอลมา
ด็อกเตอร์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงหน้าตาสะสวยมากๆหน้าตาดีอ่ะขาวสวยหมวยอึ๋มประมาณนั้นเลย
เราปฏิเสธไม่ทันไงมันเห็นปุ๊บเราก็ยืนดูยืนฉี่ไม่เสร็จมึงอยากดูควย
ครับ
add เข้ามาใน Facebook
เอาควยให้มันดู มือเสียวอยากมากกับบ้างก็ว่า
แชทเข้ามาทักทายสวัสดีเป็นยังไงบ้างพี่นู่นนี่นั่นเห็นไหมนี่คุณผู้ชมฮะพี่เป็นยังไงทำอะไรอยู่คะนู่นนี่นั่นแล้วรูปโปรไฟล์อ่ะซึ่งไม่รู้ว่าใช่เป็นคือคงเอาแอบอ้างมานั่นแหละในความรู้สึกผมนะคือเข้ามาคุยแบบแบบคุยแบบเชิงชู้สาวด้วยนะถ้าได้อ่านในแชทนะพูดคุยจนคุ้นเคยแล้วก็ตายใจวันดีคืนดีผู้หญิงในแชทนี่แหละฮะคุณผู้ชมก็ส่งคลิปโป๊เปลือยมาให้
อืม ครับ ครับ
และก็ส่งข้อความยั่วยวนเชิญชวนว่าอุ๊ย เราควรจะมีอะไรกันผ่านการวิดีโอคอลไหมวิดีโอคอลผ่านทาง
เออ
Facebook อ่ะคุณผู้ชมฮะเปิดกล้องสิเปิดกล้องสิอ้าวด็อกเตอร์ท่านนี้ก็หลงเชื่อฮะคุณผู้ชมฮะเปิดกล้องแล้วก็มีอะไรผ่านกล้อง
ก็เห็นว่าเป็นช่วงที่ด็อกเตอร์อ้างว่าเข้าห้องน้ำอยู่พอดีแล้วพอผู้หญิงแบบส่งอะไรมายั่วยวนปุ๊บก็เนี่ยเข้าจังหวะเลย
ผู้ชายอ่ะสไตล์ผู้ชายก็มีอารมณ์คุณผู้ชมฮะก็เลยนั่นแหละเปิดกล้องแล้วก็ช่วยตัวเองไปก็เขาบอกไม่รู้ว่าถูกอัดคลิปนะ
ครับ
ปรากฏว่าวันต่อมาหญิงเซ็กซี่คนดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมฮะทักมาหาด็อกเตอร์คนนี้แล้วก็ส่งภาพเปลือยของด็อกเตอร์มาให้ดูขู่เลยฮะเอามาดีๆ 50,000 บาทถ้าไม่ให้ 50,000 นะจะเอาคลิปแล้วก็ภาพทั้งหมดไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์จะส่งต่อไปยังเพื่อนๆในโลกโซเชียลหมดเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันใน Facebook ไง
ครับ
อ้าวพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาเพื่อนๆต่างๆคนสนิทที่ทำงานจะรู้หมดเลยนะ เนี่ยจะทำให้เกิดความอับอายหน้าที่การงานก็เสียหายขู่ด้วยนะนี่ฮะแจ้งความเหรอจะไปแจ้งความแจ้งความก็เท่านั้นแหละคลิปว่ามันไม่อยู่กับตำรวจคลิปอยู่กับพวกฉันและที่สำคัญคือตำรวจทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าพวกฉันอยู่ต่างประเทศก็พูดง่ายๆก็คือไอ้แก๊งนี้มันอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นแหละแต่มันเป็นอีกหนึ่งมิจฉาชีพรูปแบบหนึ่งเรื่องนี้ทำให้ด็อกเตอร์ท่านนี้ตัดสินใจไม่จ่ายเงินฮะคือเขารู้ว่าถ้าจ่ายไป
อืม อ้าว ครับ
50,000 มันไม่จบแค่ 50,000 ไง
มันใส่ชื่อ Facebook ไว้ไหน
หลักฐานมันอยู่กับไอ้พวกนี้แล้วอ่ะมันก็จะเอามาเรื่อยๆฮะเรื่องมันไม่จบแค่นี้เขาก็เลยเอาหลักฐานต่างๆไปแจ้งความแล้วก็นำเรื่องราวทั้งหมดมาเปิดเผยเป็นอุทาหรณ์เตือนใจคนขี้เหงาทุกคนอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับ
อืม
มันใส่ชื่อ
เราพยายามโทรมาปุ๊บมีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มาวันห้าคน ข่มขู่ตลอด
เป็นเสียงผู้หญิงทั้งหมด
เป็นเสียงผู้หญิงทั้งหมดแล้วพี่จะเอายังไงนี่พี่จะมาลีลาแบบนี้นะ
ข่มขู่
ข่มขู่อย่างเดียวครับต้องจ่าย 50,000 ไม่งั้นคลิปพี่ออกภายใน5 นาทีพี่ต้องโอนเงินภายใน10 นาทีต้องโอนเงิน เมื่อวานนี้
แล้วส่งไปให้ญาติตัวยัง
ส่งไปให้ญาติ
ส่งไปหรือยัง
ส่งไปให้ญาติพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติผมไอ้แค่1 นาที เราไปซื้อวิดีโอคอลมันได้ยังไง ก็ยังไม่ออกอะไรก็ยังไม่ออกไม่บอกไอ้ด้วยอย่างนี้มันเล็กได้ที่แล้วเอาสักหน่อยให้มันดูใช่ไหมโพสให้มันดูนี่แค่นั้นนะครับมันจับทุกอย่างไปหมดให้ คิดในใจว่าถ้าเราโอนไปเงินไป 50,000 สุดท้ายก็มันก็ไม่สามารถจบ ก็เลยถามทางพี่อุ้ย
คุณผู้ชมฮะเราขออนุญาตดูดเสียงนะเพราะว่าไม่สามารถเปิดออกอากาศได้ด็อกเตอร์เขาก็พูดแบบจริงใจอะตรงไปตรงมาเลยอะ
ภาพจังเลยอะ
นั่นแหละฮะขออนุญาตดูดเสียงออกแต่ทีเนี้ยเรื่องนี้ทำไมเราเอามาเล่าเพราะว่าเอามาเตือนภัยคนขี้เหงาเยอะช่วงวันวาเลนไทน์ตำรวจก็ออกมาเตือนตำรวจไซเบอร์ตำรวจของอะไรตำรวจปอทก็ออกมาเตือนเหมือนกันคนขี้เหงาต่างๆมีคุณหนุ่มหล่อๆทักแชทเข้ามาหรือว่ามีสาวสวยๆทักแชทเข้ามาไม่ใช่ตัวจริงนะครับเขาเอา Facebook เอาภาพคนอื่นเนี่ยมาทำเป็นโปรไฟล์แล้วก็มาคุยกับคุณหลอกให้คุณเนี่ย ถ่ายเปลือยถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นและสุดท้ายก็เอาภาพเหล่านี้มาแบล็คเมล์คุณนะฮะ
ครับ
ระวังกันด้วยนะ
เอ๊ะแต่ผมก็เห็นภาพพี่หนุ่มที่ถอดเสื้อนะอันนั้นของจริงป่ะ
อันนั้นของจริง อนุวัฒน์ของจริงต้องมีพุง
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้